มาแต่งหน้าที่ไหน ไม่รู้ แล้วแต่รถตู้พาไป เอาแล้วไปออกรายการอะไรน้องไหม
ทิปโก้
วันนี้สบายเลยอ่ะหลับทั้งวัน
ฮะพี่ไปทิปโก้
ไม่ต้องขับรถเลย
ทิปโก้เหรอ
เอาเหรอทิปโก้เหรอ
อ้าว พี่ไปทิปโก้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เอ้าพี่แอมยังบอกอยู่เมื่อวาน โอเคปะ
I don't know.
นะ
สวัสดีค่ะ
ได้นะคะ
Who am
ขอ
สวัสดีค่ะ
I
ถ่ายทีนึงนะคะขอสู้นึงนะคะหนึ่งสอง
You
ขอบคุณ
ขอชีวิตนะคะ
understand me?
ชีวิตด้วยนะนะ
เรียนแบบเสียง
เดี๋ยวตั้มไม่ทัน
ไปไปไป
นี่เอาพลาสเตอร์มาให้ไปลองทดลอง
เลย
อยู่แล้ว
ดู ไม่เอาก็จริงอ่ะไว้บอกว่าไว้ต้องลองแบบ
ไม่แปะแล้วแปะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ลืมกุญแจรถ
แกเหรอ
กุญแจกุญแจรถอยู่ในกระเป๋านะเด้
อ้าว
หาดูใหม่
เนทแต่มี
ทำไมอ่ะ
ซื้อมา
อยู่ในเป๋าเกงนงเกงในมั้ง
อะไรนะ
ก็ของเขาเขาไม่ไม่อ่าน
เนทมันมีหลายเล่มนะมันมีเล่มอื่นด้วย
ค่ะค่ะ
เนสอยู่ในเป๋าเกงในเปล่า
อะไร
เห็นไหมถอดเกงในแขวนเรา อะไรวะ ไม่หิวหิวแล้วไปหิวแล้ว จะกินได้ไหมอ่ะอาหารมันดูแบบว่าต้องมีนี่ตอนแรกนึกว่าน้องจะแบบเข้าไปนั่งอะไรรอ ไม่เป็นไรไปสามห้า ทำอะไรจะมาตั้ง
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทัน มาส่งลูกเข้าเรียน
เออ